ส่วนเรื่องนี้เป็นการโพสต์เตือนภัยของสาวรายหนึ่งนะคะบอกว่าเวลาที่ไปใช้บริการคอมมูนิตี้สุนัขให้ตรวจสอบให้ดีค่ะเพราะว่าล่าสุดมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเธอนะคะพนักงานที่ดูแลสุนัขเนี่ยอาการคล้ายกับคนเมาไม่ยอมให้น้องหมาขึ้นมาจากสระจนน้องหมาของเธอนั้นซึมไปเลยล่ะค่ะ นี่เป็นคลิปที่นางสาวแพรราวีนินรุ่งรัตนาโพสต์เตือนภัยบอกว่าเธอชอบพาน้องหมาไปที่คอมมูนิตี้แห่งหนึ่งย่านตลิ่งชันโดยเธอพาสุนัขพันธุ์ซามอยกับสุนัขพันธุ์ปอมเมอเรเนียนไปใช้บริการอยู่เป็นประจำ โดยเรื่องที่เกิดขึ้นกับน้องมูจิ ซึ่งเป็นสุนัขพันธุ์ซามอยเพศเมียตัวสีขาว เธอนำไปฝากพนักงานให้น้องเนี่ยเล่นน้ำแล้วก็เตือนพนักงานแล้วด้วยนะบอกว่าถ้าน้องไม่อยากเล่นน้ำไม่ต้องบังคับนะคะเอาตามธรรมชาติของเขาเลยหลังจากนั้นก็พบว่าพนักงานชายรายนี้ผลักหัวน้องหมาให้ว่ายน้ำแล้วทำแบบนี้หลายครั้งจนเธอเห็นตัดสินใจไปแจ้งผู้จัดการให้ตักเตือนพนักงานคนดังกล่าวพอพนักงานรายนี้ถูกตักเตือน ก็ไม่พอใจชี้หน้าพูดจาหยาบหยาบคายๆจนพนักงานคนอื่นที่เขาอยู่ใกล้เห็นเหตุการณ์ถ้าจะไม่ดีละกลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นไปมากกว่านี้ตัดสินใจดึงตัวชายคนนี้ออกไปแล้วก็แยกเจ้าของสุนัขนะคะไปอีกที่หนึ่งดูเหมือนว่าเรื่องจะจบคุณผู้ชมหลังจากนั้นพนักงานชายคนนี้ค่ะเห็นท่อนเหล็กอันนี้ไหมคะเขาไปหยิบท่อนเหล็กนี้แล้วพยายามจะไปไล่ตีเจ้าของสุนัขทีนี้หลังจากเกิดเหตุก็พบว่าพนักงานชายคนดังกล่าวมีลักษณะคล้ายๆกับคนเสพยาเสพติดมาล่าสุดเจ้าของสุนัขก็ตัดสินใจไปแจ้งความเพื่อเอาผิดกับพนักงานคนดังกล่าวแล้วนะคะ
เรารู้สึกแย่แบบเราทำอะไรผิดไปหรือเปล่าแบบในการแบบมาเลือกสถานที่ที่นี่ในการแบบให้เขาดูแลน้อง แล้วก็รู้สึกว่าแบบ มันเกินสมควรไปมากๆ พนักงานไปตักเตือน3 ครั้ง เขาไม่มีการจะแบบแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนอะไรเลยอะค่ะเขาก็ยังทำอยู่
หลังเกิดเหตุทางคอมมูนิตี้ได้ไปขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้ไล่พนักงานคนดังกล่าวออกแล้วนะคะพร้อมบอกว่าจะเข้มงวดมาตรการของความปลอดภัยมากขึ้นเธอบอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้ต้องการให้พนักงานคนดังกล่าวเนี่ยไร้อนาคตนะแต่ต้องการตักเตือนผู้ประกอบการว่าให้คอยตรวจสอบพนักงานว่ามีสารเสพติดหรือไม่
ครับเป็นอุทาหรณ์นะ ว่าการมีพนักงานเนี่ยต้องคัดกรองให้ดี
ค่ะ
ว่าไปโดนตัวไหนมาหรือเปล่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องความปลอดภัยของน้องหมาอย่างเดียวแล้วด้วยนะมันอาจจะเป็นความปลอดภัยของลูกค้าเองด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ